สวัสดีครับ เพื่อนเพื่อน FC และท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ วันนี้วันที่ 25 นะครับ วันที่ 25 เดือนกรกฎาคม 2565 นะครับ วันนี้เรามาตามแนวทางเลขนะครับ แนวทางเลขไม่น่าลงทุนนะครับ เป็นแนวทางเลขไม่น่าลงทุนนะครับ คลิปนี้นะครับ ของรัฐบาลไทยนะครับ ไม่น่าลงทุนของรัฐบาลไทยนะครับผม ซึ่งงวดที่ผ่านมาก็ผ่านนะครับ ผ่านนะครับ ผ่านฉลุยนะครับผม คิดว่า FC น่าจะเอาไปเป็นแนวทางการลงทุนได้นะครับ ก่อนที่ดูตัวเลขกันเราก็มาดูคำเตือนกันก่อนนะครับ คลิปวิดีโอนี้ทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงและเป็นแนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิด ขอบคุณครับ เลขที่ไม่น่าลงทุนนะครับ เลขที่ไม่น่าลงทุนงวดที่วันที่ 1 เดือน 8 ปี 65 นะครับ ก่อนที่เราจะมาดูแนวทางงวดใหม่กันก็มาดูงวดที่แล้วกันก่อนนะครับ งวดที่แล้วนะครับ งวดที่แล้วครับ ผ่านนะครับ ผ่านผ่านผ่านนะครับ งวดที่แล้วเป็นงวดที่ 19 นะครับผม ก็ผ่านนะครับ งวดที่ 19 นะครับ ผ่าน แล้วของล่างทางล่างนะครับ ส่วนล่างก็ผ่านเช่นกันนะครับ ล่างก็ผ่านเช่นกันนะครับ 53 ไม่ใช่แอดมาขีดไว้ตอนนี้นะครับผม คือตั้งแต่จะลงคลิปแล้วนะครับก็จะลงคลิปงวดก่อนนู้นนะครับ ก่อนที่จะลงคลิปนะครับ ก็ไปดูย้อนหลังได้นะครับ ก็ผ่านนะครับผมสำหรับงวดนี้นะครับ งวดนี้ก็มาดู งวดนี้มาดูกันเลยครับว่ามีเลขอะไรบ้างนะครับ เลขที่ไม่น่าลงทุนนะครับผม เลขที่ไม่น่าลงทุนงวดที่ 20 นะครับ งวดนี้เป็นงวดที่ 20 ประจำวันที่ 1 เดือน 8 ปี 65 นะครับลงประจำวันที่ 1 เดือน 8 ปี 65 นะครับ เลขไม่น่าลงทุนบนนะครับ เลขไม่น่าลงทุนบนนะครับผม หลุดมาแล้ว 3 งวดนะครับ หลุดมาแล้ว 3 งวดนะครับผม ก็อยู่ประมาณ 6-7 งวดนะครับ ประมาณ 6-7 งวดหลุดนะครับ แต่งวดที่ 2 ที่ 3 นี่ติดกันนะครับ งวดที่ 2 ที่ 3 นี่ติดกันนะครับ แล้วก็จะเว้นมายาวนะครับผม ส่วนเลขไม่น่าลงทุนล่างนะครับ หลุด เพียงงวดเดียวนะครับ ตั้งแต่ทำมา 20 งวดครับ19 งวดนะครับ หลุดเพียงงวดเดียวนะครับผม ก็ถือว่าโอเคนะครับ โอเคนะครับนำไปเป็นแนวทางได้นะครับ ก่อนที่ใครจะลงทุนอะไรก็ดูนี้ก่อนก็ได้นะครับแต่ถ้า FC มี เลขในใจแล้วนะครับ ที่ว่าเลขเด่นนะครับ เลขเด่นเราเลือกเลขเด่นก่อนนะครับ ให้เลือกเลขเด่นนะครับ ไม่ต้องมาเลือกเลขดับนะครับ ถ้าเลขเด่นมาเราต้องเลือกเลขเด่นก่อนนะครับ อย่าเชื่อเลขดับนะครับผมเดี๋ยวออกมาแล้วจะเสียใจนะครับ แอดทำขึ้นมาเพื่อเป็นแนวทางในการลงทุนเท่านั้นนะครับผม ใครจะเชื่อก็ได้ไม่เชื่อก็ได้นะครับถ้ามีเลขเด่นก็ตามที่บอกนะครับ ก็นำไปลงทุนได้นะครับ ถ้ามีเลขเด่นนะครับผม สำหรับ งวดนี้จะมี อยู่ประมาณ50กว่าหางนะครับ ทั้งบนทั้งล่างนะครับ มี50กว่าหางเดี๋ยวแอดจะอ่านให้ฟังนะครับผม เลขไม่น่าลงทุนบน หลุดมา3งวด นะครับ อ๋ออีกอย่างนะครับ กองสลากไม่มีเลขดับนะครับกองสลากไม่มีเลขดับ ก็ขอให้พี่น้อง FC ใช้วิจารณญาณนะครับ เลขไม่น่าลงทุนบน หลุดมา3งวดแล้วนะครับหลุดมา3งวดก็ งวดนี้ก็จะมีจับคู่ได้นะครับ07 70นะครับ70 73 71 76 77 66 60 63 68 66 53 50 40 04 43 41 45 44 00 08 03 06 02 11 22 33 77 21แล้วก็20นะครับ ประมาณนี้นะครับผม สำหรับไม่น่าลงทุนล่างนะครับหลุดมา1งวดก็ งวดนี้จะมีตัวเลขจับคู่ได้ดังนี้ครับ72 77 70 76 79 7 3 7 7 3 4 2 4 4 4 0 4 3 4 5 4 1 9 4 9 5 9 0 9 9 9 8 1 1 8 3 8 4 8 7 8 8 8 2 8 9 2 2 2 1 2 0 3 4 3 1แล้วก็20นะครับก็จะมาเนี่ยนะครับผมแคปหน้าจอไว้เลยนะครับแคปหน้าจอไว้ดูเลยนะครับ แคปหน้าจอไว้ดูเลย แคปหน้าจอไว้หน้าจอไว้นะครับ เลขดับเหล่านี้ก็จะช่วยเราลงทุนได้นั่นลงนะครับได้ประหยัดทุนลงนะครับจะได้ประหยัดงบลงนะครับผม ครับสำหรับวันนี้นะครับแนวทาง เลขไม่ลงทุนบนนะครับมี ประมาณนี้นะครับผม ประมาณนี้ก็ให้ FC ใช้วิจารณญาณนะครับใช้วิจารณญาณ ให้ดีนะครับใช้สตินะครับผม ถ้ามีเลขเด่นเราก็ เอาเลขเด่นก่อนนะครับ ก็อย่ามาเชื่อ เลขดับนะครับผม เดี๋ยวออกมาจะเสียใจนะครับ ท้ายนี้นะครับผมใครเข้ามาแล้วนะครับใครเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับช่วยเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์นะครับช่วยเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมที่สำคัญก็อย่าลืมนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆคลิปต่อไปนะครับ ก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วย แอดโหลดคลิป เสร็จก็จะนำลงอัปโหลดลง โทรศัพท์นะครับแล้วก็จะเด้งขึ้นที่หน้าจอโทรศัพท์ของท่านทันทีนะครับผมท่านก็จะได้ ชมได้ดูตัวเลขเด็ดๆดีๆนะครับที่แอดนำมาฝากนะครับผม สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกคนนะครับ โชคดีนะครับขอให้โชคดีแล้วก็ โชคหมานๆทุกคนนะครับเงินไหลนองทองไหลเข้ากระเป๋าทุกๆท่านนะครับ โชคดีขอให้โชคดีตลอดปีและตลอดไปนะครับ ก็ ขอขอบคุณที่ทุกท่านนะครับที่ทุกท่าน สนับสนุนนะครับ และให้กำลังแรงใจกับทางช่องเสมอมานะครับผมสำหรับวันนี้ก็ ขอบคุณมากและก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ